สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่าน วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำอะไร ฮานอยนะคะ ฮานอยของเรางวดประจำวันที่ 15 นะคะ ใกล้รัฐบาลไทยมาแล้วเนาะ มีเจอแต่เลขดังๆ ทุกคน รัฐบาลไทย ลาวพัฒนามันจะเอาเลขไอ้นี่ไปออกไหมคะทุกคน เลขดังไทยนะคะ ตัวไหนดังนะคะ โอ้ย รายงานในสายเลขดังนะคะทุกคน <laughs> สายเลขดังนะคะ ตัวไหนดัง ตัวไหนน่าลุ้นเนาะ เอานี่นะคะทุกคน ก่อนที่จะไปนะคะ ฮานอยของเราก็มาดูลาวสตาร์ก่อนนะคะ ของอาจารย์ปัญญาเนาะทุกคนนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เด่นลาวสตาร์วันที่ 15 นะคะ อาจารย์ให้เด่น 78 นะคะ 71 75 79 นะคะ 80 81 89 ค่ะ ทุกคนเน้น 75 แล้วก็ 79 นะคะ แคปเลยนะคะ ลาวสตาร์อาจารย์ปัญญาวันที่ 15 นะคะ สายรูดนะคะ รูดเท่านั้นที่รอดนะคะ สายรูดเข้าดีค่ะทุกคน ตัวเจาะมันก็ยากเนาะ เอาลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ใครจะปังลาวพัฒนานะคะ ก่อนลงสนามใหญ่นะคะ ลองดูเด้อทุกคน ลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ค่อยไปเนาะ แอดว่าเลขน่าจะสูงนะคะ เดาเอานะคะ โอ้ แต่ว่าไอ้เล่นทั้งวันนี่ไปออกลาวพัฒนาดีดีๆเด้อค่ะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ เป็นเด่นกำลังวันนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดู ชอบอยู่บ่คะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ แนวทางพอไปได้ไหมนะคะ ทุกคนเนาะ เอาเสียงดังฟังชัดไหมนะคะ บางทีก็ลืมเปิดไมค์นะคะ แจ้งแอดด้วยเด้อ FC ว่าหาแนวทางอยู่จ้า ว่าซั่น เอาแคปเอาเลยจ้ะ แคปแล้วบ่จ้ะ โอ้ แตกสามตัวอีกแล้วนะคะ สูตรหลานนะคะ แตกสองหน่วยเลยนะคะ โอ้ จอบแต่สิเอาสามตัวนางไม่เอาแล้วบ่สองตัวนี่ค่ะทุกคน แตกฮานอยปกตินะคะ ช่วงนี้ฮานอยปกติแตกสามตัวดีดีๆเนาะ ปังกันไหมนะคะ ทุกคน พอได้กันไหมเนาะ เลิศเลยบ่จะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย เป็นจังไงเนาะพี่น้องนะคะ ทางโซนชายแดนพุ้นค่ะ ขอให้ปลอดภัยกันเด้อค่ะทุกคนนะคะ ปลอดภัยกันทุกท่านนะคะ แอดก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วยส่งกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ ทุกท่านปลอดภัย เป็นกำลังใจให้แนวหน้าทุกท่านเลยนะคะทุกคน โอ้ย นานแล้วนานทั่วเนาะจ้ะเนาะ เอาแคปแล้วบ่จ้ะ รอให้ FC แคปก่อนนะคะ แม่ๆ ว่าแคปแล้วจดแล้วอีหล่าว่าซั่น อามาจ้ะ จดแล้วก็ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางฮานอยของเรานะคะ แนวทางฮานอยเนาะ แอดก็เจาะเข้าตัวเน้นนะคะ เจาะเข้าตัวเน้นเลยที่ 56 นะคะ 34 นะคะ แตกแล้วนะคะ เม็ดเดียวของเราค่ะทุกคนนะคะ เม็ดเดียวของเราแตกไปที่นอยกิจนะคะ ได้กันไหมเนาะ FC ว่าหาหม่องจัดนอยกิจบ่ได้แอดว่าซั่น <laughs> ได้กันไหมนะคะทุกคน โอ้ย มีหลายที่ค่ะทุกคน โอ้ย บ่กล้าบอกเลยค่ะ ช่องของเราให้แต่แนวทางนะคะ ใครจะไปจัดที่ไหนก็ความสามารถพิเศษละค่ะทุกคนนะคะ ช่องเราให้แต่แนวทางเนาะ ไม่มีกลุ่มนะคะ ไม่มีที่แนะนำนะคะทุกคน ไม่มีที่แนะนำ อันนี้ความสามารถส่วนตัวนะคะ แอดไม่มีกลุ่ม ไม่มีไลน์นะคะ ไม่มีเพจนะคะ ไม่รับงานเว็บพนันใดๆ ทั้งสิ้นนะคะทุกคน มีแค่ทำแนวทาง YouTube นี่แหละให้ FC ได้ดูนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยตามนะคะ เราไม่รับงานเว็บพนันนะคะทุกคน เอาแคปเอาจ้ะ นี่เนาะของแอดนะคะ ก็เข้าไปที่เน้นๆ เลยนะคะ เม็ดเดียวค่ะทุกคน แตกนอยกิจนะคะ เลิศเลยบ่จ้ะ แตกนอยกิจและก็นอยพิเศษนะคะ ส่วนนอยปกติเจ้าแม่ฟาดเลยนะคะ สามตัวแตกเลยนะคะ สวยงามพระรามแตก ช่วงนี้สามตัวนางเข้าดีดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ มาถูกทางแล้วบ้างสามตัวนะคะ มาดูกันเลยนะคะ สูตรของแอดนะคะ สูตรของแอดเนาะนี่นะคะ เจ้าแม่ก็เข้าไป เจาะเข้าไปสองนอยนะคะ เจาะเข้าไปสองนอย เสียดายนะคะ ไม่มี 60 นะคะ F16 บ่ค่ะ ทุกคนว่าหวยมันสิออกตัวใด โอ้ย อยากได้สี่ตัวตรงแบบเม็ดเดียวเนาะ เน้นๆ นะคะทุกคน โอ้ย คือสิได้เป็นแสนว่ะ <laughs> เอาฮานอยรวมนะคะทุกคน กันเบิ้ล กันเบิ้ลหน่อยนะคะ นี่กันเบิ้ล กันหามีเบิ้ลได้นี่ 88 นะคะ 890 นะคะ 88 87 86 นะคะ 96 97 98 นะคะ 06 07 แล้วก็ 08 นะคะ อันนี้ 16 นะคะ 16 19 นี่เม็ดเดียวนะคะ 17 นะคะ แล้วก็ 18 ไอ้เลขธูปเรานี่ยังไม่ออกสักทีเลยเนาะ 912 902 970 นะคะทุกคน เลขธูปไม่มาเลย เดี๋ยวจุดให้ใหม่นะคะ จุดให้ใหม่ เอาหาย หายเลยเด้ เป็นวันนั้นของเดือนหายแล้วนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ไม่เข้าเลยนะคะ เวลาแอดเป็นวันนั้นของเดือนนะคะ เลขธูปจะไม่ใกล้เลยนะคะทุกคน ทุกคนสังเกตเด้อ เอ้ย แอดก็แจ้งอยู่เด้อค่ะ อ้าว เสียงดังฟังชัดไหมนะคะทุกคน โอ้ย ข่อยก็ถอนหงอกไปนำเฮ้ย เอา แคปเอาจ้ะทุกคน แคปเอาโลดจ้ะ เอานี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน แอดมินถอนหงอกอยู่จ้ะ โอ้ หงอกหลายค่ะพี่ เอาแคประบบของแอดนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เม็ดเดียวให้ไปที่ 16 นะคะ F16 เลขผีบ้าไม่ใช่จะมาแล้วบอกค่ะ <laughs> แอดว่าสิตามรัฐบาลไทยอยู่ด้วย F16 นะคะ โอ้ย ตรงไหนมันจะบอกหวยเฮาว่า F16 เอาอันนี้ของแอดเนาะ ของแอดนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามกันเบิ้ลกันหามนะคะ แอดก็ไม่ได้เขียนให้นะคะ814 อีกแล้วนะคะ โอ้4คืองามเถอะบ่เป็น4สิมาลาวพัฒนาอีกบ่เนาะ น่าลุ้นมากเลยนะคะ4ลาวพัฒนานี่นะคะ แอดนี่ยิ่งลังเลใจระหว่าง2กับ4นะคะให้คอยเลือกคอยก็เลือกโตคอยมักแล้ว เอาทุกคนมาดูกันนะคะ แนวทางงวดประจำวันที่ 15 นะคะ ก็ยังพอไปได้เนาะ4 เม็ดเดียวนะคะ 814 นะคะ เด่น 814 14 814 84 084 813 81 นะคะ ทุกคน8 43 436 นะคะ 14 136 7084 นะคะ 136 7084 040 740 47 147 17 170 10 103 นะคะ 13 นะคะ ทุกคน 137 ค่ะ 80 807 นะคะ 80 807 87187 นะคะ 87187 มีตัวไหนซ้ำไหมนะไม่มีนะคะ 83 803 นะคะ 803 กับ 813 คนละอันกันเนาะลองดูนะคะ นี่เป็นสูตรร้านนะคะ จะ 3 ตัวมาอีกไหมนะคะ ช่วงนี้ 3 ตัวนางก็เข้าดีนะคะ แตก 3 ตัวอีกแล้วนะคะ เจ้าแม่นะคะ ทุกคนเนาะ เอาให้ดูแล้วบ่ อันนี้ของงวดใหม่นะคะ งวดเก่านี่นะคะ แตก 3 ตัวนะคะ 6968 เนาะนอยปกตินะคะ แล้วก็ 628 นี่นะคะ 628 นี่นอยกาชาดนะคะ ทุกคนนี่ตามนี้เลยนะคะ ของร้านตัวเก่าเนาะ ลืมให้ดูตัวเก่าหรือเปล่านะคะแคปเอาเลยจ้ะ ของอาจารย์ปัญญาก็แคปแล้วเนาะ โอ้ยแอดก็หลงหน้าแล้วค่ะหลงหน้าหลงหลังค่ะทุกคน โอ้ยสมองไปหมดละ ใครบอกคอยอัดคลิปตี 3ตี 4เลย แอดทำอะไรอยู่ดูซีรีส์ค่ะทุกคน ดูซีรีส์กับอ่านนิยายนะคะ โอ้โหอภัยอีหลีค่ะ กำลังมีความสุข กับถอนหงอกค่ะทุกคน เอาแคปเอาเลยเด้อจ้ะทุกคนแคปเอาเลยเด้อจ้ะโอ้ตายพอถอนแต่ผมดำบัน สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเนาะสวัสดีค่ะโชคดีจ้ะ โอ้เจ็บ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 